เกิดอะไรขึ้น อบมาเป็นร้อยเป็นพันถาด ทำไมวันนี้เป็นแบบนี้ ทำอะไรผิด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จุ๋มจะเอาไอเดียในการทำขนมอย่างหนึ่งมาฝากนะคะ อันนี้คือเค้กกล้วยหอมโบนะคะ สาเหตุคือเมื่อคืนนี้ที่จุ๋มทำคัพเค้กกล้วยหอม แต่ปรากฏว่าไม่ทราบว่ามันผิดประการใดนะคะ ขนมออกมาไม่สวยเลย จุ๋มก็เลยจัดการแปลงร่างของน้องคัพเค้กนะคะ มาเป็นเค้กกล้วยหอมโบ เคลือบช็อกโกแลตนะคะ คือง่ายๆเลยจุ๋มอะ เอาขนมเค้กที่มันพังอะค่ะ เอามาบด ให้มันป่นๆใช่ไหมคะ แล้วก็ปั้นให้มันเป็นกลมๆ หลังจากนั้นก็ไปเคลือบช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็โรยหน้าด้วย เรียกว่าอะไรเม็ดน้ำตาลไหม ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆค่ะว่าขนมพังไม่เป็นไรแปลงร่างใหม่เป็นตัวนี้ค่ะ นั้นขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ